Again through all the pain. It's easy for now, but I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมา ผ่าอะโวคาโดนะคะ เพื่อเตรียมเอาไว้ทานมื้อต่อไปเนาะ แล้วก็จะมีบีทรูทด้วยนะคะ ตัวอะโวคาโด <laughs> ตัวอะโวคาโดเนาะ แล้วก็ บีทรูทเนาะ เราก็หลายๆคนก็รู้สรรพคุณของเขาอยู่แล้วนะคะ ว่าเขามีประโยชน์ขนาดไหนเนาะ ของพี่อ้อยที่ต้องทาน อะโวคาโดเพราะว่าไปหาหมอมานะ วันที่คุณหมอนัดนะคะ ก็ไป พบคุณหมอมา คุณหมอก็ บอกว่าพี่อ้อย ขาดตัวไขมันดีนะคะ ขาดตัวไขมันดี นะคะ คุณหมอก็ต้องการให้พี่อ้อยเพิ่มไขมันดีนะคะ ก็เลยต้องให้ทานอะโวคาโดเนาะ ส่วน ตัวเลือดจางเนาะ เลือดจางพี่อ้อยตอนนี้พี่อ้อยก็เพิ่มโดยการ ทาน มะเขือเทศนะคะ ทานมะเขือเทศ เพราะว่าพี่อ้อยเคย แต่ก่อนนี้ที่ตอนที่ ผ่าท้องมาครั้งก่อนนู้นเลยเนาะ นานแล้ว ก็คุณหมอที่โรงพยาบาลก็แนะนำให้ทานมะเขือเทศนะคะ อันนี้พี่อ้อยใช้ลอก กันนะคะ เปลือกไม่ได้ใช้ช้อนตักเนาะ ใช้ดึงออกมา แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นอะโวคาโด ไม่แน่ใจว่าเป็นของเวียดนามหรือของอินโดเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยจำไม่ได้ละ วันนั้นพูดไปในคลิปก็ พูดไปว่า ของ <laughs> เวียดนามหรือไงเนี่ยแหละเนาะ หรือของอินโดเนี่ยแหละ จำไม่ได้ละ แต่ยังไม่ใช่ของบ้านเรานะคะ ของบ้านเรายังไม่มีนะคะ ของบ้านเราเขาบอกว่ายังไม่แก่ ยังไม่ได้เก็บ ยังไม่ถึงหน้าเก็บเกี่ยวเนาะ ขออีกหลายเดือนนะคะ เนี่ยก็ใช้ลอกออกมาเลยนะคะ ก็จะลอกได้ประมาณนี้เลยเนาะ เปลือก ไม่ต้องตักนะคะ เพราะถ้าตักทิ้งเราจะเสียดายเนื้อเขามากๆเลยนะคะ พี่อ้อยจะทานได้มื้อละครึ่งผลนะคะ ที่พี่อ้อยทำเนี่ย เดี๋ยวก็ นับ ใช้นับเอานะคะ นับคำ เพราะทำอาหารได้หลากหลายเลยนะคะ ตัวอะโวคาโดเนาะจะทำเป็น สลัด ใส่สลัดก็ได้ใส่ ข้าวปั้นก็ได้นะคะก็แล้วแต่ แล้ว พี่อ้อยจะทานบีทรูทแค่ครึ่งหัวนะคะแล้วก็เดี๋ยว จะเก็บใส่ตู้เย็นเก็บไว้อีก ครึ่งหนึ่งนะคะก็ต้องแบ่งอย่างละครึ่งเหมือนตรงนี้เนาะแบ่งอย่างละครึ่งเหมือนกัน ก็เก็บไว้ทานต่อหนึ่งมื้อนะคะก็อย่างละครึ่งคละกันนะคะผลไม้เนาะ ก็ เป็นการ เพิ่ม แล้วก็เสริมสิ่งที่เราขาดไปนะคะ ง่ายๆนะคะทำง่ายๆเลยเนาะตัวบีทรูทเนี่ยพี่อ้อยเอาไปต้มนะคะเอาไปต้ม น้ำก็ทานแบบนี้เลยของพี่อ้อยทานได้นะคะหรือว่าจะไปปั่นทำน้ำบีทรูทก็ได้เนาะหรือเอาไปใส่เป็นยำใส่เป็นส้มตำอะไรก็ได้นะคะพี่อ้อยเคยทำคลิปไปแล้วนะคะตัวบีทรูทนะคะเคยทำคลิปไปแล้วตัวน้ำบีทรูทหรือส้มตำบีทรูทอะไรเนาะเคยทำคลิปไปแล้ว ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะแล้วก็ ทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะแล้วก็ ถ้าพี่อ้อยตอบได้ก็พี่อ้อยจะใช้เครื่องใหญ่เข้าไปตอบนะคะเพราะว่าอย่างมือถือเครื่องเล็กๆอย่างนี้พี่อ้อยไม่สามารถที่จะตอบได้นะคะเพราะว่าตัวหนังสือเขาจะเล็กมากเลยนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้กันเนาะแล้วก็ฝากช่องน้องซีนะคะช่อง Hi C ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ